ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแจกโค้ดนะฮะทุกคนว่าวันคริสต์มาสก็วันที่ยี่สิบห้าเนาะ ซึ่งผมจะไม่ได้ลงคลิปวันที่ยี่สิบห้านะฮะ เพราะว่าผมต้องไปเที่ยวนะฮะทุกคนนะ ขออภัยนะฮะ โอเคเนาะ เราก็จะมาทำการแจกโค้ดนะฮะทุกคน โอเคปะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮะนะ <laughs> กดไลค์ผมเถอะนะ มาไปที่รูปโปรไฟล์นะฮะทุกคน ทัศนกิจจังแสนน่ารักของเราเองนะฮะ แล้วก็ที่โค้ดรางวัลนะฮะทุกคน โค้ดนี้มีอยู่ว่า โอ พี เอ็ม เอส เอ็ม เอ เอส นี่ฮะทุกคน บอพาแมน เอส คริสต์มาสนะฮะ โอเคปะ ฮะ เดี๋ยว ผมใช้ไปแล้วเหรอ เดี๋ยว ผมยังไม่เคยใช้ไม่ใช่เหรอ เอ้า มัน มัน โอ้ย มันใช้ตอนไหน ผมยังไม่เคยใช้ อะไรไม่รู้ฮะทุกคน แต่ว่าผมไม่เคยใช้นะฮะ โค้ดนี้เนี่ย เออ มัน <laughs> แล้วผมมันเป็นอะไรไม่รู้ฮะทุกคน แต่ผมบอกเลยนะว่าผมไม่เคยใช้โค้ดนี้นะฮะ เออ แต่ว่าได้อะไรก็มาบอกผมได้นะฮะทุกคนนะ ขออภัยนะฮะ โอ้โห สายจะมาแจก โอ้โห เซ็งเลย งานนี้ก็มีวันนี้ฮะ อาจจะไปคลิปสั้นๆเนาะ เพราะว่า ไม่ได้ตัดต่อหรือว่าไม่ได้ทำอะไรเยอะนะฮะทุกคน เพราะนี้ว่าเหนื่อยนะฮะ ไปเรียนตะไบมานะฮะทุกคนนะ <laughs> โอเคทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ